สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
เออ
วันนี้เราก็เจอหมอนวดไทยนะคะโหมาเรียนกับคลาสแคทนี่ 400 ชั่วโมงนะคะ แคทนี่เด็กๆไปเลยนี่ 400 ชั่วโมงเลยนะคะ เป็นไงบ้างมาเรียนคลาสนี้ กับครูแคทและครูฝนสนุกไหม
สนุกมากค่ะสนุกแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเลยครูฝนนี่แบบ
ได้เพื่อนด้วยเนาะ
ครูฝนนี่แบบอธิบายได้ดีมาก ได้ดีๆ
ว้าว
มากๆเลยค่ะ แล้วก็ครูแคทนี่ค่ะ ได้ยินข่าวมาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนแนะนำมา ก็รู้จักอาจารย์สองสามคน แต่ว่าไม่รู้เป็นไรตัดสินใจมาหาครูแคท แล้วก็ไม่ผิดหวัง
โอ
ต้อนรับอย่างดีอบอุ่นเพื่อนร่วมห้องดีกันทุกคนน่ารัก
้ น่ารักเนาะเพื่อนร่วมห้องทุกคน energy เนาะพลัง่งานแบบว่า
แล้วก็ใช ครูแคทดูแลดีมาก
เป็นเหมือนแบบกันเองเลยเนาะเพื่อนทุกค่นแบบไม่มีใครปี๊ดไม่มีใคร
ใช เนอะทุกคนทุกคนน่ารักแล้วทุกคน
น่ารักมากอ่ะเออ nice เนาะ
friendly
friendly มาก
แล้วก็ energy ดีมาก เดินเข้ามานี่แบบสุดยอดแล้วก็อาหารการกินนะคะ
มีความสุขเลยเนาะ
บอกเลยค่ะ แนะนำแน่นอน เดี๋ยวจะแนะนำให้ลูกสาวมา
สุดยอดเลยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจในเร็วๆนี้แล้วนะคะแคทอยากเห็นผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เปิดร้านและการที่เรามีใบ cert เป็นไงคะ มีความอะไรคะ
ภูมิใจสิคะ
มั่นใจ
มั่นใจมากขึ้นนะคะ
มากขึ้น พร้อมที่จะเป็นเจ้าของร้านแล้วหรือยัง
พร้อมค่ะ
แคทขอให้พี่ได้ร้านเร็วๆนี้นะคะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เปิดร้านเร็วๆนี้ได้แบบก็คือแบบทุกอย่างมันง่ายเหมือนดีดนิ้วนะคะ แล้วก็เงินเขาไหลเข้ากระชิงกระชิงเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่พิมพ์มากเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่ลืมนะคะที่จะให้ของขวัญพี่พิมพ์นะคะ เป็นปู่ชีวกนะคะ เพื่อต้อนรับร้านใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณพี่พิมพ์มากนะคะ ที่เข้ามาเรียนในคลาส BTCT Level 3 Thai Massage นะคะ รุ่นที่ 100ยอดค่ะ.